ทุกวันผู้สูงอายุหลายล้านคนไม่รู้ตัวว่ากำลังเสี่ยงต่อสุขภาพของตนเองโดยการละเลยส่วนสำคัญของร่างกาย ขาของพวกเขาเมื่อเราอายุมากขึ้นความแข็งแรงและความคล่องตัวของขามักจะลดลงเป็นอันดับแรก ซึ่งส่งผลกระทบต่อความสมดุลการเป็นอิสระและคุณภาพชีวิตของเราแต่ถ้าผมบอกคุณว่าคุณสามารถหยุดการเสื่อมสภาพนี้ได้ทันทีด้วยสารอาหาร หก ชนิดที่มีพลังหลัก ในวิดีโอนี้เราจะเจาะลึกถึงสารอาหารที่ได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยที่สามารถฟื้นฟูความแข็งแรงของขาและช่วยให้คุณเคลื่อนไหวได้อย่างมั่นใจอยู่กับผมเถอะ เพราะสิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้ในวันนี้อาจทำให้ความสามารถในการเคลื่อนไหวของคุณในวันพรุ่งนี้ดีขึ้นมาก หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกโปรดสมัครและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดวิดีโอใดๆ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับขาในผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่พบได้ทั่วไป และสามารถส่งผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตประจำวันของพวกเขาเมื่อเราอายุมากขึ้นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดในร่างกายคือการสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออย่างค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งเป็นภาวะที่เรียกว่าซาโคปีเนีย ภาวะนี้ทำให้กล้ามเนื้อในเท้าและขาอ่อนแอลงทำให้ยากขึ้นในการทำงานง่ายๆ เช่น การเดินการยืน หรือการปีนบันได การแข็งตัวตามธรรมชาติของข้อและการเสื่อมสภาพของกระดูกอ่อนรวมถึงการอักเสบเรื้อรังยิ่งทำให้การเคลื่อนไหวจำกัด และเพิ่มความเสี่ยงในการหัก กล้มซึ่งอันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุนอกจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเหล่านี้แล้ว ผู้สูงอายุหลายคนยังมีปัญหาเกี่ยวกับการไหลเวียนของเลือด และการทำงานของเส้นประสาทปัญหาเหล่านี้อาจนำไปสู่การแสดงอาการเช่นอาการชาการไหลเวียนของเลือดที่ไม่ดีและแผลที่หายช้าสำหรับผู้ที่เป็นโรคเบาหวานความเสี่ยงจะยิ่งสูงขึ้น เนื่องจากการไหลเวียนของเลือดไม่ดีและความเสียหายของเส้นประสาทสามารถทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงเช่นแผลผุพองหรือการติดเชื้อ อย่างไรก็ตามยังมีความหวัง การกินอาหารที่ดีมีพลังในการปกป้องและฟื้นฟูสุขภาพของขาแม้ว่าอาหารเสริมหลายๆอย่างเกี่ยวกับการสูงวัยและโภชนาการจะเน้นที่วิตามินและแร่ธาตุเช่นแคลเซียมวิตามินดีและแมกนีเซียมแต่สิ่งสำคัญคือการจำไว้ว่ายังมีสารอาหารอื่นๆที่มักถูกมองข้ามซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันในการรักษาความแข็งแรงโครงสร้างและการทำงานของขาสารอาหารเหล่านี้ซึ่งไม่ใช่วิตามินหรือแร่ธาตุเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาความคล่องตัวลดการอักเสบ และสนับสนุนสุขภาพโดยรวมของขาโดยการเข้าใจถึงสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้าง งอสุขภาพขาเราสามารถดำเนินการเชิงรุกรุกเพื่อให้ขาของเรายังคงแข็งแรงและทำงานได้ดีในขณะที่เราแก่ตัวลงในตอนถัดไปเราจะเจาะลึกถึงหกสารอาหารสำคัญที่ผู้สูงอายุควรนำเข้ามาในอาหารเพื่อรักษาขาให้แข็งแรงและสุขภาพดีพร้อมกับชีวิตที่เคลื่อนไหวได้และเป็นอิสระ หนึ่ง โปรตีน ฐานของขาแข็งแรงและสุขภาพดีเมื่อเราอายุมากขึ้นหนึ่งในสัญญาณที่เห็นได้ชัดที่สุดของการเสื่อมสภาพทางกายภาพมักจะเกิดขึ้นที่ขาของเรางานง่ายๆ เช่นการปีนบันไดเริ่มยากอขึ้น การเดินระยะทางยาวๆอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าและการลุกจากเก้าอี้อาจต้องใช้ความพยายามมากกว่าตอนที่ยังอายุน้อยการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้มักจะเป็นสัญญาณแรกของซาโคปีเนีย ซึ่งเป็นภาวะที่มีลักษณะการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงอย่างค่อยเป็นค่อยไปมีการประมาณว่าเกือบหนึ่งในสามของผู้ที่อายุมากกว่า หกสิบ ปีจะประสบกับซาโคปีเนียใน บางระดับแต่คำถามยังคงอยู่ การเสื่อมสภาพนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้หรือเราสามารถทำอะไรเพื่อป้องกันมันได้ ข่าวดีคือเราสามารถต่อสู้กับการเสื่อมสภาพนี้ได้ และโปรตีนคือผู้เล่นหลัก ในสนามรบนี้โปรตีนมีความสำคัญสำหรับการรักษาการทำงานของกล้ามเนื้อที่ดีเมื่อเราแก่ตัวลงกล้ามเนื้อของเราประกอบด้วยโปรตีนเป็นหลักและเมื่อเราโตขึ้นร่างกายของเราจะใช้โปรตีนเพื่อซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อได้ไม่ดีเหมือนเดิม กระบวนการนี้เรียกว่าการต้านทานการสร้างกล้ามเนื้อ Anabolic Resistance ซึ่งหมายความว่าเราต้องการโปรตีนคุณภาพสูงมากขึ้น เพื่อกระตุ้นการตอบสนองในการสร้างกล้ามเนื้อที่เคยเกิดขึ้นตามธรรมชาติ นี่คือจุดที่โปรตีนมีความสำคัญอย่างแท้จริง มันให้บล็อกสร้างที่จำเป็นในการรักษามวลกล้ามเนื้อที่ไม่ใช่ไขมัน ซึ่งจำเป็นสำหรับการรักษาความแข็งแรงของขาความสมดุลและความคล่องตัว ส่วนประกอบสำคัญในกระบวนการนี้คือ ลูซีน ลูซิน กรดอะมิโนที่พบในอาหารเช่นผลิตภัณฑ์จากนมไข่ และเนื้อสัตว์ที่ไม่ติดมันลูซิน ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ทางชีววิทยาที่กระตุ้นกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายโดยสั่งให้กล้ามเนื้อซ่อมแซมและเติบโตให้แข็งแรงขึ้น หากเราล้มเหลวในการบริโภคโปรตีนเพียงพอ ผลที่ตามมาอาจรุนแรงเราอาจประสบกับขาอ่อนแอความเสี่ยง ในการหกล้มเพิ่มขึ้น การเคลื่อนไหวลดลงการฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บ ช้าลง และความเป็นไปได้ที่จะสูญเสียความเป็นอิสระของเรามากขึ้น โชคดีที่นี่คือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้งานวิจัย แนะนำว่าผู้สูงอายุควรตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า กรัมของโปรตีนต่อกิโลกรัมของน้ำหนักตัวต่อวันโปรตีนนี้ควรแบ่งออกเป็นมื้อๆตลอดวันเพื่อป้องกันการต้านทานการสร้างกล้ามเนื้อ สอง กรดไขมันโอเมก้าลบสาม ตัวช่วยต้านการอักเสบจากธรรมชาติสำหรับการเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นเมื่อหลายคนได้ยินคำว่าไขมัน ปฏิกิริยาที่ตามมักจะเป็นการหลีกเลี่ยงมันอย่างไรก็ตาม มีไขมันชนิดหนึ่งที่สามารถช่วยรักษาและเสริมสร้างขาได้ กรดไขมันโอเมก้าลบสามไขมันที่ทรงพลังเหล่านี้สามารถช่วยลดอาการปวดข้อ ปรับปรุงการไหลเวียนเลือดไปยังขา และแม้กระทั่งปกป้องเส้นประสาทที่ละเอียดอ่อน ซึ่งทำให้การเคลื่อนไหวเป็นไปได้แม้ว่าไขมันมักจะได้รับการมองในแง่ลบ โอเมก้าลบสามเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการรักษาสุขภาพขา โดยเฉพาะเมื่อเรามีอายุ มากขึ้น กรดไขมันโอเมก้าลบสามเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุเพราะอาการปวดขา อาการแข็งและบวมของขาเป็นอาการที่พบบ่อยในผู้ใหญ่สูงอายุ ซึ่งมักเกิดจากการอักเสบเรื้อรังในระดับต่ำไม่ว่าจะเป็นโรคข้ออักเสบที่เข่า น่องเจ็บหรือข้อเท้าบวมการอักเสบมักทำงานเงียบๆอยู่เบื้อง หลังทำลายความสะดวกสบาย และความคล่องตัวของขาโอเมก้าลบสามสามารถทำหน้าที่เป็นตัวช่วยต้านการอักเสบจากธรรมชาติ ช่วยลดการอักเสบเรื้อรังนี้ และให้การบรรเทาที่ยาวนาน โดยไม่ต้องพึ่งยารักษาอาการปวดที่ซื้อได้ตามเคาน์เตอร์ ต่างจากยาทั่วไปที่มักให้เพียงการบรรเทาอาการปวดชั่วคราว โดยการปกปิดอาการ กรดไขมันโอเมก้าลบสามแก้ไขสาเหตุของปัญหาโดยตรงพวกมันทำงานจากภายใน ค่อยๆ ลดการอักเสบ ในระดับเซลล์รูปแบบหลักของโอเมก้าลบสามได้แก่กรดอิโคซาเพนไตอีโอโน อี พี เอ และกรดโดโคซาเฮอีโอโนกิก ดี เอช เอ ซึ่งมีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในการลดการอักเสบของข้อและบวม โดยเฉพาะที่เข่าและสะโพกทำให้ข้อเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้น ด้วยอาการแข็งน้อยลง และความไม่สะดวกสบายของขาลดลงเมื่อเวลาผ่านไป อย่างไรก็ตาม ผลประโยชน์ของโอเมก้าลบสามเกินกว่าการลดการอักเสบ เมื่อเราแก่ลง การไหลเวียนเลือดไปยังขาของเรามักลดลงอย่างธรรมชาติ เส้นเลือดฝอยเล็กๆที่ส่งออกซิเจนและสารอาหารไปยังกล้ามเนื้อ เส้นประสาท และผิวหนังในขาของเราจะทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิมโอเมก้าลบสามสามารถปรับปรุงการทำงานของผนังหลอดเลือด ซึ่งช่วยรักษาการไหลเวียนเลือดที่ราบรื่น และลดความเสี่ยงของการเกิดลิ่มเลือดการไหลเวียนที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้กล้ามเนื้อ เส้นประสาท และผิวหนังในขาของคุณได้รับออกซิเจนและสารอาหารมากขึ้น ซึ่งไม่เพียงช่วยฟื้นฟูเร็ว ขึ้นแต่ยังเสริมสร้างขาของคุณ ปรับปรุงความคล่องตัวโดยรวม แหล่งอาหารที่ดีที่สุดของกรดไขมันโอเมก้าลบสามคือปลาไขมันสูงที่อาศัยในน้ำเย็น เช่นปลาแซลมอน ปลาทู และปลาซาดีนอย่างไรก็ตาม สำหรับผู้ที่ไม่รับประทานปลา น้ำมันปลาแยกบริสุทธิ์ หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจากสาหร่าย สามารถเป็นทางเลือกที่ดี เพื่อให้แน่ใจว่าได้รับประโยชน์จากโอเมก้าลบสาม หากคุณยังดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้มีประโยชน์ กรุณาคอมเมนต์ หนึ่ง ด้านล่างเพื่อบอกให้ฉันรู้ว่าคุณยังอยู่ที่นี่กับฉัน สาม คอลลาเจนเปปไทด์ฟื้นฟูความแข็งแรงและความยืดหยุ่นของขาใต้ทุกก้าวที่มั่นคง และเข่าที่ยืดหยุ่น มีพื้นฐานที่มักถูกมองข้าม คอลลาเจน คอลลาเจนเป็นโปรตีนที่พบมากที่สุดในร่างกายมนุษย์ เป็นโครงสร้างสำคัญสำหรับเนื้อเยื่อเกี่ยวพันเช่นเอ็น เส้นใย และกระดูกอ่อนมันเป็นกาวที่ยึดทุกอย่างไว้ ทำให้ข้อของเราขยับได้อย่างราบรื่น และไม่มีอาการเจ็บปวดอย่างไรก็ตาม เมื่อเราอายุมากขึ้น การผลิตคอลลาเจนจะลดลงอย่างธรรมชาติ นำไปสู่ข้อที่อ่อนแอ เข่าที่เจ็บ และการลดลงของความมั่นคงโดยรวม ข่าวดีคือคอลลาเจนเปปไทด์ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สกัดจากคอลลาเจน สามารถช่วยฟื้นฟูความสมบูรณ์ของขาที่กำลังเสื่อมสภาพคอลลาเจนเปปไทด์ถูกย่อยเป็นสายสั้นๆของกรดอะมิโนที่ร่างกายดูดซึมได้ง่ายเมื่อเปปไทด์เหล่านี้เข้าสู่กระแสเลือด พวกมันจะเดินทางไปยังข้อและเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ซึ่งกระตุ้นให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนเพิ่มขึ้น กระบวนการนี้ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับเนื้อเยื่อ และปรับปรุงโครงสร้างของข้อ ส่งผลให้การทำงานของขาดีขึ้น และลดความไม่สะดวกสบาย การศึกษาทางคลินิกได้แสดงให้เห็นว่าการเสริมด้วยคอลลาเจนเปปไทด์สามารถลดอาการปวดข้อได้อย่างมีนัยสำคัญ ปรับปรุงความยืดหยุ่น และแม้กระทั่งเพิ่มความหนาแน่นของกระดูกในระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุ ประโยชน์เหล่านี้แปลเป็นข่าวที่มั่นคงขึ้น ข้อเท้าที่ทนทาน และความเสี่ยงในการบาดเจ็บที่เนื้อเยื่ออ่อนลดลงคอลลาเจนเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเคลื่อนไหวที่ราบรื่น และปราศจากความเจ็บปวด และเมื่อเนื้อเยื่อที่มีคอลลาเจนได้รับการดูแลอย่างดี ขาของคุณจะคล่องแคล่วขึ้น และมีโอกาสน้อยที่จะเกิดการอักเสบ หรือความไม่สะดวกสบาย เพื่อให้การเสริมคอลลาเจนมีประสิทธิภาพสูงสุดสิ่งสำคัญคือต้องใช้คู่กับวิตามินซี ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวช่วยในการสังเคราะห์คอลลาเจน วิตามินซีช่วยให้ร่างกายนำเปปไทด์คอลลาเจนไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลให้ผลลัพธ์โดยรวมดีขึ้น ขนาดการใช้คอลลาเจนที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ สิบ กรัมต่อวัน ซึ่งมักจะเป็นผงผสมกับน้ำหรือผสมในสมูทตี้การเพิ่มสิ่งนี้ในกิจวัตรประจำวันของคุณสามารถมีผลลัพธ์ที่ลึกซึ้งในเรื่องของความแข็งแรงและความคล่องตัวของขาเมื่อเราอายุมากขึ้น สี่ ครีเอทีน เติมพลังกล้ามเนื้อเพื่อขาที่แข็งแรง ครีเอทีนมักจะเชื่อมโยงกับนักเพาะกายแต่ประโยชน์ของมันไม่ได้จำกัดเฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุครีเอทีนเป็นสารธรรมชาติที่เก็บสะสมในกล้ามเนื้อ และทำหน้าที่เป็นนอแหล่งพลังงานที่ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วทุกครั้งที่คุณยืนขึ้นปีนขึ้น หรือยกของ โดยเฉพาะในช่วงการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วหรือแรง กล้ามเนื้อของคุณจะพึ่งพาครีเอทีนในการฟื้นฟู เอ ที พี ซึ่งเป็นโมเลกุลที่ช่วยในการหดตัวของกล้ามเนื้อ อย่างไรก็ตามเมื่อเราอายุมากขึ้น การเก็บสะสมครีเอทีนในร่างกายจะลดลง ซึ่งทำให้ความสามารถในการสร้างพลังงานที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพในกิจกรรมทางกายลดลงความเสื่อมนี้อาจทำให้ขาล้าได้ง่ายขึ้นเดินช้าลง และสูญเสียการทรงตัวและความมั่นใจอย่างค่อยเป็นค่อยไปข่าวดีคือครีเอทีนเป็นหนึ่งในอาหารเสริมที่มีการศึกษามากที่สุดและมีประสิทธิภาพสูงในการต่อต้านการเสื่อมของกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องกับอายุ ซึ่งช่วยให้ผู้สูงอายุฟื้นฟูความแข็งแรงและความกระปรี้กระเปร่า เมื่อใช้ร่วมกับการฝึกต้านทานแม้เพียงเล็กน้อยครีเอทีนได้แสดงให้เห็นว่าช่วยเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายส่วนล่างเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ และเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของกล้ามเนื้อในผู้สูงอายุในการศึกษาทางคลินิก ผู้สูงอายุที่ใช้ครีเอทีนพร้อมกับการออกกำลังกายแสดงให้เห็นถึงการปรับปรุงอย่างมีนัยสำคัญในความเร็วในการเดินเวลาที่ใช้ในการลุกจากเก้าอี้และพลังขารวมครีเอทีนยังช่วยส่งเสริมความหนาแน่นของกระดูก ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการป้องกันการหักของกระดูก โดยเฉพาะในขาที่รับน้ำหนักของร่างกายและเสี่ยงต่อผลกระทบจากกอ หาราชราภาพ สำหรับผลลัพธ์ที่ดีที่สุดการใช้ครีเอทีนโมโนไฮเดรตขนาด สามถึงห้า กรัมต่อวัน ผสมกับน้ำ หรือนำไปใส่ในสมูทตี้สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่สังเกตเห็นได้ในไม่กี่สัปดาห์การเสริมนี้ที่ง่าย แต่มีประสิทธิภาพสามารถสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงในการเสริมความแข็งแรงอของขาปรับปรุงความคล่องตัวและเพิ่มคุณภาพชีวิตโดยรวมเมื่อเราแก่ขึ้นการเพิ่มครีเอทีนในกิจวัตรประจำวันของคุณสามารถเติมเต็มพลังงานฟื้นฟูความแข็งแรงและช่วยให้คุณยังคงเคลื่อนไหวและเป็นอิสระมากขึ้น ห้า กลูโคซามีน การปกป้องข้อต่อจากการสึกหรอ กลูโคซามีนอาจจะไม่เป็นอาหารเสริมที่ทันสมัยที่สุดแต่เป็นสารอาหารที่มีการศึกษามากที่สุด และมีประสิทธิภาพในการรักษาสุขภาพข้อต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับโรคข้อเสื่อมกลูโคซามีนเป็นส่วนประกอบหลักของกระดูกอ่อนซึ่งเป็นเนื้อเยื่อที่รองรับและช่วยให้ข้อต่อเคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่นและไม่มีอาการเจ็บปวดเมื่อเราอายุมากขึ้น ความสามารถของร่างกายในการสร้างและซ่อมแซมกระดูกอ่อนลดลง ซึ่งทำให้เกิดอาการปวดและอาการแข็งในข้อต่อโดยเฉพาะในข้อต่อที่รับน้ำหนักเช่น เข่า การทานกลูโคซามีนสามารถช่วยสนับสนุนการผลิตกระดูกอ่อนตามธรรมชาติของร่างกาย และลดอาการปวดและความตึงในข้อต่อโดยเฉพาะในข้อต่อเข่าการวิจัยแสดงให้เห็นว่ากลูโคซามีนซัลเฟตสามารถลดอาการปวดข้อต่อได้อย่างมีนัยสำคัญและสามารถชะลอการเสื่อมสภาพของกระดูกอ่อนทำให้มันเป็นประโยชน์โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีอาการโรคข้อเสื่อม ผลประโยชน์ของกลูโคซามีนจะเพิ่มขึ้นเมื่อใช้ร่วมกับคอนดรอยตินซึ่งเป็นสารประกอบอีกชนิดที่สนับสนุนสุขภาพกระดูกอ่อน โดยทั้งสองร่วมมือกันเพื่อรักษาการทำงานของข้อต่อและลดความไม่สบาย เพื่อประโยชน์สูงสุดคำแนะนำคือการทานกลูโคซามีนซัลเฟตวันละ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมแม้ว่าผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดอาจใช้เวลาประมาณ สี่ถึงแปด สัปดาห์แต่การทานอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ยั่งยืนการเสริมกลูโคซามีนในกิจวัตรประจำวันจะช่วยรักษาสุขภาพข้อลดความเสี่ยงในการเสื่อมสภาพของกระดูกอ่อนและอาจช่วยเพิ่มความคล่องตัวและคุณภาพชีวิตโดยรวมได้โดยเฉพาะเมื่อเสริมด้วยการออกกำลังกายและการรับประทานอาหารที่สมดุล หก เคอร์คูมิน ซูเปอร์สตาร์ต้านการอักเสบ เคอร์คูมิน สารออกฤทธิ์ที่พบในขมิ้น ได้รับการยอมรับมาเป็นเวลาหลายศตวรรษในระบบการแพทย์แบบดั้งเดิม เช่นอายุรเวท และสมุนไพรจีน ปัจจุบัน วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ได้ยืนยันถึงคุณสมบัติต้านการอักเสบ และสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีพลังของเคอร์คูมิน ทำให้มันกลายเป็นการรักษาธรรมชาติ ที่ได้รับความนิยมสำหรับปัญหาสุขภาพหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการจัดการกับอาการปวดข้อเรื้อรัง และสภาวะของกล้ามเนื้อปัญหาเหล่านี้เช่น ข้อเสื่อม และโรคพังผืดอักเสบ เป็นอาการที่พบบ่อยในผู้สูงอายุและมักมีผลกระทบต่อขา และการเคลื่อนไหว เคอร์คูมินทำงานโดยการยับยั้งเอนไซม์เฉพาะที่มีส่วนในการอักเสบ และความเจ็บปวด ซึ่งเป็นทางเลือกธรรมชาติ แทนยารักษาอาการปวดที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ การวิจัยแสดงให้เห็นว่าเคอร์คูมินมีประสิทธิภาพพอๆกับไอบูโปรเฟนในการลดอาการปวดและความแข็งของข้อแต่ไม่ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เกี่ยวข้องกับยาต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์ เอ็น เอส เอ ดี เอส นี่ทำให้เคอร์คูมินเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการวิธีการจัดการกับอาการปวดเรื้อรังอย่างปลอดภัยและยาวนานนอกจากนี้เคอร์คูมิน ยังช่วยรักษาความสมบูรณ์ของกล้ามเนื้อและสัก สุขภาพของเส้นประสาทซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาจากโรคประสาทเบาหวานหรือการไหลเวียนเลือดไม่ดี เพื่อให้เคอร์คูมินมีประสิทธิภาพสูงสุดจำเป็นต้องดูดซึมได้ดีในร่างกายนี่คือที่ที่สารสกัดจากพริกไทยดำโดยเฉพาะพิเพอรีนพิเพอรีนเข้ามามีทบาทพิเพอรีนช่วยเพิ่มความสามารถในการดูดซึมของเคอร์คูมินได้อย่างมากทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมและใช้งานได้ง่ายขึ้นสำหรับการได้รับประโยชน์สูงสุดจากเคอร์คูมินคำแนะนำคือการทานสารสกัดจากเคอร์คูมินที่มีความเข้มข้น ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันพร้อมกับพริกไทยดำเล็กน้อยเพื่อช่วยในการดูดซึม โดยการเพิ่มเคอร์คูมินลงในกิจวัตรประจำวันคุณสามารถใช้ประโยชน์จากคุณสมบัติต้านการอักเสบและสารต้านอนุมูลอิสระของมัน เพื่อส่งเสริมความยืดหยุ่นและสุขภาพข้อที่ดีขึ้น พร้อมทั้งสนับสนุนสุขภาพขาโดยรวมโดยเฉพาะเมื่อเผชิญกับสภาวะกล้ามเนื้อและเส้นประสาทที่เกี่ยวข้องกับอายุ ขอบคุณที่รับชม เราได้พูดถึงกลยุทธ์ที่ทรงพลังบางประการที่จะช่วยให้ขาของคุณแข็งแรง มีสุขภาพดี และเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นในขณะที่คุณอายุมากขึ้นจากความสำคัญของโปรตีนไปจนถึงประโยชน์ของโอเมก้าสาม คอลลาเจน ครีเอทีน กลูโคซามีน และเคอร์คูมินมีหลายวิธีที่เราสามารถสนับสนุนสุขภาพขาและความเป็นอยู่ที่ดีโดยรวม แล้วคุณได้เรียนรู้อะไรจากการดูวิดีโอนี้บ้าง คุณจะนำเคล็ดลับใดเหล่านี้มาใช้ในกิจวัตรประจำวันเพื่อปรับปรุงความแข็งแรง ความคล่องตัวและความสบายของขาของคุณ ฉันอยากฟังความคิดเห็นของคุณดังนั้นโปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และแชร์สิ่งที่คุณได้เรียนรู้วันนี้ที่คุณตั้งใจจะนำไปปฏิบัติ หากคุณชอบวิดีโอนี้โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และสมัครสมาชิกช่อง YouTube ของเราเพื่อรับคำแนะนำและเคล็ดลับดีๆด้านสุขภาพเพิ่มเติมขอบคุณอีกครั้งที่รับชม และเจอกันในวิดีโอต่อไป